그래비티.
ไม่มีใครใช้
เฮ้ย
กูตัดลงไงไม่มีใครใช้หรอก
หมวกเลยวะ
ชุดเมทานายไม่อยากใช้เลย แต่ถ้าคุณตีกลางก็แรงนะ ถ้าคุณตีกลางธนาชั่วโมงกว่า
หมวกสม็อกกี้ <laughs> เย้ยขึ้นแถวบนจริง
ถ้าคุณมีธนา พร้อมกับอันนี้มันก็
ขึ้นแถวบนจริง
น่าจะดีสำหรับการตีมอนขนาด
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top.
ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับช่องTuM2329อีกเช่นเคยครับ วันนี้เป็นคลิปในรอบกี่ปีวะเนี่ยที่ผมเปิดไข่เนี่ยล้อเล่นไม่ถึงปีหรอกประมาณหลายเดือนอยู่นะครับ วันนี้ผมที่นี่ไม่รู้อยากเปิดไข่นะฮะแต่เปิดไม่เยอะหรอกเปิดประมาณนัก 1,000 บาทนะหรือว่าประมาณ20 ฟองพอนะ 9,000 cash point นะครับผม ก็ สิ่งที่เราคาดหวังไม่มากไม่น้อยก็คือของในไข่นี้ก็คือแถวบนให้มันกระโดดขึ้นไปแถวบนสักครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เพียงพอแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า20ฟองของเรานะครับมันจะได้อะไรบ้างนะฮะไข่นี้นะมีชื่อว่าโอบารอนนะสกอร์นะ ก็เป็นไข่ของเขาเรียกว่าสายเวทหรือเปล่าไม่รู้นะไอ เนี่ยประดับที่มัน การันตีนะฮะก็ น่าจะดีอยู่นะครับผมนะอันนี้เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งหมด20ฟองนะเปิดแค่นี้พอนะฮะเวลาเราจะเช็คดวงตัวเองหรือว่าเวลาเราแบบเซียนอยากจะเปิดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดเยอะนะครับเปิดประมาณแค่นี้แหละนะครับ ไข่นี้ก็มีอะไรดีๆหลายๆอย่างนะฮะเท่าที่ผมรู้นี่ก็ มีซิลการ์ดนะกอเยสนี่ก็ดีนะครับ แล้วก็ไอแหวนใหม่อันนี้ดีอยู่แล้วที่เป็นการันตีแล้วที่ดี ไปมากกว่านั้นเลยคือขยะส่วนข้างล่างนะที่เป็นของเกลือนะก็จะได้เป็นยาสามสีนะก็มีดีอยู่แล้วก็มีพวกคอชชาโดใส่แอมโบก็เข้ามาในไข่นี้แล้วนะ ก่อนแน่นอนนะมีปัญหาอยู่พอสมควรกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นของที่ใส่ส่วนประดับนะฮะออไมตี้ที่คนก็ใส่ พวกประดับเด็กกันอยู่พวกเจาะขนาดใหญ่กันอยู่นะครับก็ ไอประดับนี้มาทดแทนในพวกนั้นไปก็ค่อนข้างที่จะเสียหายหนักเหมือนกันนะฮะแต่เขาต้องเอามาไว้ส่วนประดับเนาะเพราะไอ้ส่วนพวกเสื้อ โล่รองเท้าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คนจะไปใส่พวกเจาะกันอยู่แล้วเนาะก็ลองพลิกแพลงกันทำของกันเอาเองนะฮะตรงนั้นนะ อ่ะใครเล่นสายอัมโบนะครับผมนะ อ่ะ ไข่นะครับผม20ฟองนะฮะสำหรับTuM 29แล้วเปิดก่อนเลยนะครับผมนะได้ Unlimited Drink นะฮะ ก็ยาสามสีมาแน่ๆอยู่แล้วนะถ้าเกิดเราได้ของมาสักชิ้นหนึ่งคืนทุนไปสักประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ได้โอกาสได้ลุ้นดวงแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาอยู่ที่ที่เราเปิดได้ seal card กังขากันดีกว่านะ โอเคนะครับ power booster นะครับตามมานะครับผม เดี๋ยวเราจะค่อยๆกดไปนะครับ อ่ะ Unlimited Drink เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ใครชิปมาผมเนี่ย น่าจะเป็นคนเล่นใหม่หรือเปล่า หรือว่ามิจฉาชีพ Red Booster นะฮะขอของเพิ่งมาเล่นใหม่โอ้โหไม่มีเลยครับตัวนี้นะ <laughs> มีคนมาขอของนะ เดี๋ยวลองเปิดเช็คดูในครั้งนี้ ผมน่าจะไม่มีต้องไปดูตัวพ่อค้านะครับ คนมาเล่นใหม่ก็เขาก็พยายามชิปอย่างเงี้ยเนาะเปิดชิปแบบเผื่อมีของอะไรให้เขาบ้างอะไรเงี้ยเนาะ <coughs> เดี๋ยวเราแนะนำให้เขาไปดูช่องเราแล้วกันนะ เดี๋ยวแนะนำให้เขาไปดูช่องเราแล้วกันช่องเราทำเทคนิคเกี่ยวกับการ แบบ หาเงินในเกมเยอะนะก็ใครว่างๆก็ไปดูได้นะครับผมนะคลิปเก่าๆนะที่ มีเทคนิคในการหาเงินนะครับผม ไป เราก็ทำการเดี๋ยวเราจะเปิดต่อนะครับ คลิปนี้ก็ เปิด20ใบนะครับเพียงพอแล้วนะต่อการลุ้นนะครับ Red Booster นะครับผมตอนนี้เรายังไม่ได้อะไรเลยนะนอกจากยา นอกจากขยะ3ยา3สีนี้นะได้ครบหมดแล้วนะทุก3สีเลยนะครับ Blacksmith Blessing ก็ยังไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวลองดู อ๋อ <laughs> มีคนชิปมานะครับผมเดี๋ยว เราแนะนำให้ไปดูช่องเราเอานะครับ โอเค แนะนำให้ไปดูช่องเราเอานะฮะ เดี๋ยวย้าย F นิดนึงนะมาไว้ F2 นะครับ Power Booster ได้อย่างละ10 10 10 10หมดแล้วนะ <laughs> ก็ยาออกรัวๆนะครับผม เฮ้ยยังไม่ขึ้นข้างบนอีก ไป ลันหน่อยไหลหน่อยไหลหน่อย ได้แต่ยาหมดเลยอะเอ้าได้ Arrow Shadow Weapon มาอันนึงนะครับผม ไม่ได้ใส่แอมโบเนาะ ได้ Supreme มาด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าราคาอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะไม่แพงหรือเปล่านะครับ ของอาชีพอื่นนะ ไม่ใช่ของ Ranger นะครับผม อันนี้นะ ได้ Shadow มาหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้คือ Shadow บรรทัดที่2นะ ถุงมือน่าจะหายากอยู่ป่ะ เปิดต่อนะครับ Unlimited Drink นะฮะ Red Booster ก็ได้แบบยาแบบว่าแถวล่างออกเยอะอยู่แล้วเนาะ อ่ะ อันนี้ก็ได้ไก่นะครับ ได้ไก่ 10% นะอัพเมื่อตีถึงบวก9นะครับผมก็ได้ไก่ทั้งหมด 10% นะ ก็ไม่รู้นะว่ามีคนเล่นหรือเปล่านะครับ สายนี้นะก็เดี๋ยวลองไปขายดูนะครับ ถ้าเกิดมันแพงก็อาจจะคุ้มนะ ถ้าเกิดไม่แพงก็อาจจะ แตกนะฮะ <laughs> อันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวรอเปิดเสร็จก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยสรุปนะว่าจะขาดทุนหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดคืนมาได้สักครึ่งหนึ่งอะสมมติว่าเราเติมไป1,000เนี้ยเราเติมไปประมาณ900ใช่ป่ะ คืนมาถ้ามาสัก500นี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อ่ะ Unlimited Drink นะครับ ออกรัวๆเลยนะก็เอาไว้ปั๊มกันนะครับ ยาพวกนี้นะ <coughs> อ่ะรัวไปครับ เหลืออีกนิดเดียวอีก4ฟองสุดท้ายนะครับ Unlimited Drink อีกแล้วนะครับผม มาต่อเนื่องครับผม เฮ้ยหมวกมาหนึ่งหมวกสโมกกี้นะครับ อยู่แถวบนเลยนะฮะ ของอันที่5นะครับผม โอ้โหทำไมไม่มา2อันแรกวะ ถ้ามา2อันแรกดีบันเทิงเลยนะซิลการ์ดนะครับ กับไอแหวนลิงนะ โอ้โห ก็คือแบบ <laughs> ไอหมวกนี้พอได้อยู่ครับ ประมาณสัก 600-700นะครับ แต่ผมคงจะขายไม่แพงหรอกนะ ถ้าเน้นแบบขายออกไวๆอ่ะยังดีคืนทุนนะครับ คืนทุนมาครึ่งหนึ่งนะ เปิดต่อครับ Unlimited Drink ออกรัวๆนะครับ เอาไว้ปั๊มนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับผม อันสุดท้าย Unlimited Drink หูออกรัวจัดนะครับ โอเคนะครับ ก็ 1,000 บาทนะ มาสรุปกันนะฮะง่ายๆนะครับ ที่ประมาณเติมประมาณ900กว่าบาทแล้วกันนะ อ่ะใส่ซะหน่อยแล้วกันนะ เท่ๆนะครับผมนะ ได้หมวกวันหนึ่งว่ะเพื่อน <laughs> ได้หมวกวันหนึ่งแต่หมวกนี้ดีนะ เดี๋ยว มันมีคอมโบนะ แล้วก็น่าจะใช้กันเยอะนะครับ หมวกอันนี้นะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็ได้คืนมาประมาณ 500-600 ประมาณนี้แหละผมว่าประมาณนี้นะ แต่ในพรเนี่ยขายอยู่ประมาณ ในพรเนี่ยขายอยู่ประมาณ 30-40M นะ 30M นะ แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันออกยากหรือออกน้อยนะครับวันนี้นะ อ่ะนี่ครับก็เป็นรางวัลนะฮะสำหรับคนที่นักเสี่ยงดวงนะฮะ โอบารอนเราก็ ทำงานอีกแล้วนะครับผมนะก็มาเปิด20ใบเล่นๆนะครับใครที่อยากจะเปิดก็ ลองเสี่ยงดวงดูได้นะฮะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะว่าจะขึ้นแถวบนง่ายๆนะแถวบนก็เป็นแถวที่ของแรเยอะนะครับ ก็ถ้าขึ้นมาแล้วเนี่ย ได้ อันที่มีราคาเลยก็คือแพงนะครับแต่เกิดว่าได้อันที่ไม่มีราคาก็อาจจะถูกนะฮะเขารู้สึกว่าเสื้อของกิโยเขาก็ว่ามันไม่แพงด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ได้ถุงมืออันนี้มาหนึ่งนะเป็นถุงมือเพิ่ม damage ระยะไกลนะอันนี้ ranger ใช้ไม่ได้นะครับมัน fix อาชีพไปด้วยนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะ ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าคุ้มนะฮะก็บวกลบคูณหารแล้วมียุงมียามาใช้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ได้คืนมาเกือบเท่าทุนนะฮะถ้าขายถุงมือออกด้วยก็ผมว่าน่าจะคืนทุนนะแต่ถุงมือเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ อ่ะ ส่วนไฮไลท์ของเราวันนี้นะฮะในการเปิดไข่ก็คือหมวกสโมกกี้อันนี้ฮะ ก็ถือว่าเปิดไข่ได้มานะในจำนวน20ฟองแค่นั้นเองนะฮะมาที่ฟองละประมาณ17ป่ะ ก็ ทุกคนนะสามารถเสี่ยงดวงดูได้นะบางคนอาจจะได้ seal card ก็ได้นะอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นเนาะก็ถือว่าเยอะนะครับแต่นั้นเป็นมันเป็นของ rare มากไงนะ แต่เราได้ขนาดนี้เราเปิดแค่20ฟองก็ถือว่าคุ้มมากแล้วสำหรับ GGT Gravity ที่จัดให้เรานะจริงๆผมสุ่มซิล ผมสุ่มได้การ์ดกังขา <laughs> ผมสุ่มได้การ์ดกามมาก็ถือว่าสุ่มน้อยนะประมาณ 2,000 บาทนะฮะก็ การ์ดกามก็มันอยู่ประมาณเกือบ 2,500 2,700 เนาะก็ถือว่ากำไรนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลองขายดูให้หมดนะแล้วก็น่าจะกำไรนะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะในการเปิดไข่แบบนี้นะใครที่อยากจะไปเปิดแล้วเปิดได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยแล้วกันนะส่วนใครดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดติดตามกดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะแล้วพบกันใหม่ฮะ stream หน้าครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าๆนะฮะหรือว่ามา stream นะฮะก็เดี๋ยวมารับชมกันนะส่วนวันนี้TuM29ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
They call me a god. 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 Let's go.